แม้ว่าจะเทียบกันไม่ได้กับมูลค่าเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมแบบใหญ่ๆแต่หลายชุมชนก็พยายามส่งเสียงและเลือกเส้นทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน สอดคล้องกับต้นทุนทรัพยากรในชุมชนนะคะ รวมถึงจุดนี้ค่ะ ชาวบ้านสะขี้ตุ่นที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา จุดนั้นพื้นที่อยู่ในพิกัดเป้าหมายดำเนินการเหมืองแร่โปแตชค่ะแต่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานักข่าวพลเมืองซาวอีสาน คุณสันติศรีมันตะลงพื้นที่ ติดตามกิจกรรมของนักปกป้องสิทธิ์กลุ่มคนรักบ้านเกิดด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาจัดกิจกรรมเสวนาค่ะ แล้วก็เปิดตัววิจัยไทยบ้าน เพื่อใช้ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชุมชน กรณีการทำเหมืองแร่โปแตชในพื้นที่นะคะมีการรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรในชุมชนค่ะ ทั้งกล้วยทั้งหน่อไม้พืชพันธุ์ต่างๆ เอามาโชว์ในงาน ยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และวิถีชุมชน ซึ่งพึ่งพิงธรรมชาติ จัดแสดงอย่างมากมายอลังการผ่านงานนี้ค่ะ
ค่ะเด้ออันนี้ อันนี้เป็นของแม่แว่จ้า ของแม่แว่นี่กล้วยจ้ากล้วย เป็นกล้วยหวีใหญ่แล้วก็หอมกระเทียม หอมกระเทียมนี่ก็ของแม่แว่จ้า นี่หน่อไม้ใหญ่นี่ก็ของแม่แว่ บักพร้าวนี่ของแม่แก้วพอเนจ้าแล้วก็ อันนี้ บักสลีกหวานนี่จ้ะโอ้ยธรรมชาติค่ะของแม่พาเนี่ยจ้ะ อยากให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาดินน้ำบ้านเฮา บ้านสะสมบูรณ์สะขิตุนนี่ว่าดินน้ำบ้านเฮามันดีขนาดใดนะคะ อยากให้เฮาลูกหลานเฮาอนุรักษ์แผ่นดินแผ่นน้ำเฮาไว้
โชว์ความอุดมสมบูรณ์ในช่วงเวลากลางวันแต่ตกค่ำก็มีเวทีเสวนาสาธารณะนะคะ ใช้ชื่อเวทีว่าเสียงที่ต้องได้ยินคนรักบ้านเกิดด่านขุนทด จัดกันที่วัดสะขี้ตุ่นตำบลหนองบัวตะเกียดเลยค่ะคุณผู้ชม มีการร่วมพูดคุยระหว่างชาวบ้านแล้วก็เก้านักวิชาการจากหลายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ คุยสะท้อนถึงความกังวลใจกรณีเหมืองแร่โปแตชในพื้นที่บ้านหนองไทรและบ้านสะขี้ตุ่นผ่านงานวิจัยไทยบ้านที่ชุมชนได้ศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูล นับว่าเป็นงานวิจัยที่บันทึกสิ่งมีชีวิต บันทึกวิถีชุมชน และจิตวิญญาณของชุมชนด้วยค่ะ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าหนองไทรจะมีงานทำคนในพื้นที่จะมีงานทำ เกษตรกรจะได้ปุ๋ยปุ๋ยฟรี นะครับ พวกเราก็คิดว่าตัวผมเองก็คิดว่าเออหนองไทรเคยเห็นเขาไปรับจ้างทำงานในกรุงเทพในอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวก็คิดในใจว่าเออถ้ามีโรงงานมีเหมืองมา หนองไทรคงจะสบายไม่ต้องไปไกลแล้วมีงานทำใกล้ๆแต่ให้หลังมาสิบปีกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง เละ สภาพแบบนั้นครับเลยทำให้ ตัวผมรู้สึกว่า ถ้าบ้านผมเป็นอย่างนั้นก็คงอยู่ไม่ได้
สิ่งที่จะช่วยพวกเราได้มากที่สุด คือกำลังจากพี่น้องของเราเองนะคะ ออกมาช่วยกันปกป้องพื้นที่ของเรานะคะ ออกมาช่วยกันดูแลนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลไม่มีใครมาช่วยเขาหรอกค่ะ